ายดีเอฟซีทุกคนสบายดีวันอาทิตย์จ้ามือนี้น้อยทีเคสิบมาพาเก่งน้อยสม้มใส่ปลาเพาะหลังจากออกไปตลาดหน้าบ้านนี่เนาะเห็นปลาเพาะกัได้ซื้อมาสองโตพี่น้องชิเตรียมเก่งใส่ปลากับหน่อมไม้เนาะเก่งหน่อมไม้ใส่ปลาเพาะหน่อมไม้ส้มหน่อมไมด้ดองที่น้อยทีเคได้เห็ด ไปในทิศก้นเนาะเป็นแล้วนม้ยส้มก็ได้บันนี้ซิมาเตรียมใส่กับนม้ยส้มเนาะแล้วก็เอามาซับซับซับ,ซบป่าเป็นตน้นพี่น้องหลังจากล้างป่าเรียบร้อยใส่ขี้แล้วเอามาซับเป็นตน้นพอประมาณแล้วเต้ไผ่สีหมักเนาะว่าจะเห็ดต้นน้อยตอนอย้นใหญ่เก่งตัวหนึ่งเดอ้อบริเก่งเมื่อเพราะว่าบ่มีคนกินนำแกงตัวเดียวพี่น้องตัดหรือว่าซับ นะซับซับเป็นตอนพอประมาณแยกเป็นชิ้นส่วนเพื่อจะกล้เกี่ยมในขั้นตอนการแกงปลาเพาะใส่หน่อไม้ส้มใส่หน่อไม้ดองมันสีเซฟซํำไดกับเบิ้งไปน้ำกันนาะอพี่น้องทีต่ตามไปน้ำกันเบิ้งคิดไม่จบเลยจะคงจกว่ามันเซฟเนาะก็มีการแกงหน่อไม้ส้มน,นี่ก็มีเครื่องปรุงหลายอย่างเนาะเครื่องผสมมีหน่อไม้ส้ม ที่ล้างแล้วเรียบร้อยเนาะแล้วก็นี่ข้าวเบือหรือว่าข้าวม้าข้าวสารที่ตำมุนมุนแล้วก็มีสมุนไพรพริกขี้หนูหัวสิงไคแล้วก็มีข้าอ่อนๆใส่น้ำเนาะเพิ่มความหอมและเพิ่มรสชาติให้มันกลมกล่อมให้มันอร่อยให้มันแซฟเซพี่น้องลองทำิึงเดอ้อสูตรของน้อยทีเคเองเนาะอันนี้แกงนอไม้ส้่ม น้ำไม้ส้มนี้ขาวจั่วเลยพี่น้องเนาะสูตรของน้อยเองน้ำไม้ส้มก็ได้เนาะมาเบิ้งนำกันนาะซิมีอย่างแน่เนาะการเก่งน้ำไม้ส้มเกงอ้อมน้ำไม้ส้มของน้อยทีเค้ก็คือเก่งอ้อมน้ำไม้ดองเนาะหลังจากนั้นก็นไปซื้อพอีตู้หรือว่าพืชนางตู้เนาะพืชเนาะปูตัวนี้ก็พืชผลละปูของ ซาบ้านนี่เพื่อนขายกัไปซื้อมาคือพักอีนางตู้เนาะอยาวาอีอีตูเ้เดินรูเด้อหลานเด้อพอๆแม่แม่พี่น้องมันบงามันโบสวยมันโบน่าฟังต้องเอินว่านางตู้เนาะแล้วก็เตรียมนาอไม้ดองนาอไม้ส้มหลังจากที่หมอฝดเรียบ้อยก็เอานาอไม้ส้มหรือนาอไม้ดองเทลงไปเทลงไปเทลงไป บเมนผนเทลงมาเด้อน้ำไม้เทลงไปใส่หมอ้อน้ำกำลังโหน n กำลังเดือดจากนั้นก็ใส่เครื่องเทปที่เฮาเตรียมไว้พร้อมด้วยเข้าเบือ่อเล็กน้อยเนาะเทลงใส่หมอ้อน้ำพร้อมเดือดพี่น้องหลังจากเทลงไปเรียบร้อยแล้วก็นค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 นพี่น้องเอ๋ยให้มันเข้ากันถ้าบบคนเนาะเข้าเบืออเอเเบ่อจะติดก้นหมอ้อไหยเนาะเข้าเบื่อจะติดก้นหม้อ อันนี้คนให้มันเข้ากันพี่น้องเข้าเบื่อจะละลายแล้วมันจะบกกลตัวติดกันจากนั้นก็เพิเ่มความแซ่บเข้าไปเอาปลาเดกต้งวงตวงนวลนวเอาปลาล่าตงวงตวงนวลนวตองลงไปพี่น้องตองลงไปตองลงไปเนาะจะมักรดซาติดบบใดเอาตามใจซอฟเลยก็คือปลาลาเนาะปลาเดกเค็ดเอาเองเลยพี่น้องปลาเดกนี่ก็ได้สูตรของตัวเองอีกละ คิดเองทําเองหลังจากนั้นเอาผงนัวลงใส่หลายกับน,นัวลายใส่นอยกันนัวน้อยเพิ่นวานน้อยมกักคดจัดดุจัดจัดน้ำฟุดเดือดเข้าเบือซุกและก็เอาปลาที่ซับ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 ,ซบ,ซบไว้นั่นเทลงไปพี่น้องเทลงหมอ้อเทลงหมอ้อหม้อกำลังพรวดบวกบวบวบอยู่กับคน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 เนาะ มันสุกแล้วพี่น้องแข็งน,นอไม่สมนอไม่ด่งของน้อยทีเกสุกแล้วให้มันฟดจักหน่อยก้อนเนาะหลังจากซุกเรียบร้อยแล้วกะสิได้พร้อมเทเนาะแล้วก็เอาก้อนจะเทเนาะมันสุกแล้วเอาพัะอินางตู้ลงเนาะ พี่นางตู่ลงแล้วก็คนๆแล้วก็เทใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วพี่น้องคลิปนี้ขอโจอไว้เท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเป็นตาแซบบ่เนะใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครตให้หน้อยทีเคนในเด้อพี่น้องป้องปายอย่าลืมอย่าลืมบายบาย